เยียวยาผิวด้วยผักและผลไม้ เวลาที่คุณเจอกับปัญหาผิวต่างๆ อย่าเพิ่งหยิบหลอดยาทาผิวขึ้นมา ลองใช้วิธีธรรมชาติธรรมชาติของเรานี้ดูก่อน ถ้าคุณมีปัญหาสิวที่ไม่ยอมหายง่ายๆ คุณควรหลีกเลี่ยงอาหารประเภทแป้งและน้ำตาล เพราะจะทำให้ผิวไวต่อการอักเสบมากขึ้น ฉะนั้นในช่วงที่สิวยังไม่หายนี้ คุณก็ควรเลือกกินผลไม้ที่ไม่ค่อยมีน้ำตาล อย่างเช่นฝรั่ง ชมพู่ มะละกอ และธัญพืชที่ไม่ผ่านการขัดสี ถ้าคุณมีปัญหาผิวแห้ง คุณก็ควรกินอาหารที่มีกรดไขมันโอเมก้าสามในปริมาณสูง อย่างเช่น ผลไม้เปลือกแข็ง ปลาแซลมอน ถั่วเหลือง เพราะจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวคุณได้ แถมผู้เชี่ยวชาญในเรื่องอาหารยังบอกอีกด้วยว่า อาหารพวกนี้ช่วยลดความเครียดให้คุณได้ด้วย ถ้าคุณเผลอบีบสิว ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณไม่ควรเผลอบ่อยๆ คุณก็ควรทาโลชั่นที่มีส่วนผสมของชาเขียว น้ำมันทีทรี หรือสารสกัดจากชะเอม เพราะจะช่วยป้องกันการติดเชื้อ และช่วยให้รอยแดงๆจากการบีบสิวจางลงได้ ถ้าคุณมีผื่นคันเกิดขึ้นตามร่างกาย ก็ลองบดแตงกวาที่ปอกเปลือกออกแล้วให้ละเอียด แล้วทาลงบนผิวในบริเวณที่มีปัญหา ปล่อยทิ้งไว้สักประมาณ สองถึงสาม นาที เพื่อช่วยขจัดรอยแดงๆ และอาการระคายเคืองออกไป ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ หวังว่าเกร็ดความรู้นี้จะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ